สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกันย์นะคะ ดูดวงประจำเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2566 นะคะ ในชาวราศีกันย์เป็นอีกหนึ่งราศีที่เงินทองจะไหลมาเทมาแต่เอ๊ะเก็บไม่ค่อยอยู่เลยเอายังไงดีนะคะ เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวช่วงท้ายอาจารย์มีทริคในการที่เราจะ เสริมดวงอย่างไรเมื่อเราไปในที่ที่ แรงเจ้าที่แรงจะแก้ยังไงจะมีคาถายังไงเดี๋ยวไปติดตามช่วงท้ายคลิปนะคะก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลนะคะแทนค่ากำนวณครูนะคะแล้วก็เป็นการสร้างบารมีให้กับตัวท่านด้วยในชาวกันย์นะคะ ในดวงชะตาเรื่องการงานเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าคิดใหญ่ทำใหญ่มีโปรเจกต์ใครที่เป็นลูกน้องเขาอยู่ก็อยากเป็นเจ้าของกิจการหรือใครที่เป็นลูกน้องเขาอยู่อยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ เป็นข้าราชการก็มีโอกาสได้เจริญเติบโตก้าวหน้านั่นเองนะคะในดวงชะตาของท่านหรือได้ไปย้ายไปอยู่ในที่ที่ท่านรู้สึกพออกพอใจนั่นเองนะคะในดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดราศีกันย์เนี่ย งานดีเงินดีนะแต่บริวารลูกน้องเนี่ยนำมาสร้างปัญหาให้อยู่เรื่อยนะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ ให้มีการเปลี่ยนแปลงหน่อยเนาะแล้วก็ส่วนเคล็ดลับนะคะเรื่อง การปรับฮวงจุ้ยอย่างไรในบ้านเรือนเมื่อ ลูกน้องสร้างปัญหาเนาะเดี๋ยวไปเปิดดูในช่วงไลฟ์สดนะอาจารย์บอกไปแล้วช่วงท้ายคลิปของในชาวราศีธนูนะ สามารถไปทำได้เลยนะคะเป็นฮวงจุ้ยเป็นแก้สถานที่ได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ถ้าไม่น่าอาจารย์จะบอกช่วงท้ายๆคลิปให้แล้วกันเนาะในดวงชะตาของชาวราศีกันย์เนี่ยในเมื่อเก็บเงินไม่อยู่มีปัญหากับลูกน้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆต้องบอกแล้วมันต้องมีปัญหาจากตรงที่อยู่อาศัยหรือในองค์กรเราผิดหลักอะไรตรงนี้นะถ้าเกิดเพราะว่ามันขึ้นในเรื่องของพื้นที่ของท่าน พื้นที่โบราณไม่ว่าจะเป็นการตั้งที่อยู่ของบ้านเรือนการตั้งที่อยู่ของกิจการมันอาจจะเป็นซ้อนทับ เจ้าของใหม่เจ้าของเก่าต่างๆหรือตรงนั้นเป็นทางผ่านของใครมาก่อนซึ่งจะส่งผลทำให้ท่านมาอยู่ที่หลังเนี่ยก็จะไปกระทบประทะ กับ โลกของวิญญาณได้เหมือนกัน ทีนี้โยงมาถึงในใครที่กังวลในเรื่องเกณฑ์ชะตาที่ช่วงเนี้ยเขาพูดกันหนาหูเหลือเกินนะคะเรื่องของพระราหูนะคะถ้าเป็นลูกศิษย์หรือ FC ของอาจารย์ไม่ต้องกังวล หลังจากเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมอาจารย์จะจัดให้มีพิธีกรรมในการจุดเทียนพระราหูทุกเดือนจนถึง ช่วงเดือนพฤษภาคมปี67 เพื่อให้พระราหูปู่ครูใหญ่ประทานโชคให้ทุกคนมีโชคมีลาภให้ทุกคนแคล้วคลาดหนักก็ให้เป็นเบานะคะเพราะถ้าพระราหูแปรเปลี่ยนเป็นโชคดีแล้วนั่นหมายถึงการมีโชคมีลาภนั่นเองเพื่อไม่ให้เกิดเหตุทั้งในเรื่องของสุขภาพความรักหรือ บริวารหรือ เงินหมดอะไรต่างๆมันก็จะพลิกเป็นอีกด้านหนึ่งถ้าบุญเราพอนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครเกิดราศีกันย์แล้วบอกโอ้โหดวงชะตาติดขัดเหลือเกินแสดงว่าบุญของท่านมีปัญหาแต้มบุญลดลงแล้วล่ะต้องรีบเร่งสร้างคุณงามความดีและมูเตลูเพื่อตนเอง นะคะทีนี้ในเรื่องเกณฑ์ชะตาของคนโสดล่ะถ้าเป็นคนโสดต้องย้ำว่าโสดแล้วดีนะคะสำหรับในชาวราศีกันย์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าโสดแล้วดีจริงๆแต่ถ้าสำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ท่านจะเจอคู่ในลักษณะที่เป็นคู่บุญบารมีเนี่ยคำว่าคู่บุญคู่บารมีคือชอบสิ่งดีเหมือนเหมือนกันสร้างคุณงามความดีพร้อมกันทำบุญพร้อมกันคือพูดอะไรก็กลมกลืนกันเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเปรียบดังหงส์กับมังกรนั่นเองนะคะ และในดวงชะตาเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความเติมเต็มซึ่งกันและกันนั่นเองในดวงชะตาของคนที่มีคู่แล้วก็จะมีความสุขคุยกันรู้เรื่องขึ้นครอบครัวมีความสุขขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็ดีสำหรับในดวงชะตาของคนที่เกิดในชาวราศีกันย์นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าจะเสริมให้ดีแบบทันใจเลยนะคะทันใจแล้วก็ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอาจารย์แนะนำเคล็ดลับเลยให้คุณทานมังสวิรัติ ถ้าคู่เราทะเลาะกันบ่อยๆหรือทำมาหากินไม่ขึ้นเนี่ยให้ปฏิบัติพร้อมกัน การทานมังสวิรัติคือไม่ทานสัตว์ใหญ่นะคะง่ายอยู่นะคะไม่กินไก่ไม่กินหมูไม่กินเนื้อวัวเนื้อควายนะคะก็แค่นั้นพอแล้วนะคะแล้วก็หมั่นสวดมนต์บทพาหุงบทพระคาถาเงินล้านอิติปิโสอย่างเงี้ยเพื่อให้เป็นการเสริมบารมีแล้วก็หมั่น ฝากดวงอาจารย์ก็ได้ในการทำพิธีเสริมดวงนะคะเพื่อให้ดวงชะตาของท่าน ดีขึ้นดีขึ้นนั่นเองเพราะว่าเราจะต้อง เสริมบารมีเพื่อให้รอดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรให้เจ้ากรรมนายเวรวิ่งตามเราไม่ทันนั่นเองนะคะ แล้วก็ในชาวราศีกันย์นะคะ อาจารย์ฝากไว้ช่วงท้ายในเรื่องของการเสริมดวงนะคะในการที่เราจะมีเคล็ดลับเนาะเหมือนเราที่อาจารย์บอกว่าคุณจะไปข้องเกี่ยวกับที่เก่าของเก่าถ้าท่านมีโอกาสได้ครอบครองเครื่องรางเก่าแก่นะคะหรือบ้านของท่านมีหนังสือเก่าๆของโบราณอยู่ซึ่งเป็นตำรับตำรา นะคะแต่ดั้งแต่เดิมมานะคะแล้วก็หรือเป็นสถานที่เก่าๆแล้วท่านอยากอยู่ร่มเย็นนอกจากการไหว้เจ้าที่แล้วนะคะ บทที่ท่านจะใช้ในการสวดเวลาที่ท่านไปเหยียบในสถานที่เก่าแก่และต้องการขอพรหรือต้องการเชื่อมอำนาจพลังนะคะให้ท่านตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องว่าพุทธังเปิดภพธัมมังเปิดนภาสังฆังเปิดปัตตภีเมตตาคุณังอรหังเมตตาข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอให้ อารักษ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้หรือดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้เปิดภพภูมิให้ข้าพเจ้าได้มาเยี่ยมมาเยือนและขอให้เชื่อมจิตต่อกันและกันและขอให้ข้าพเจ้า มีความสุขอยากจะได้สิ่งไหนก็ขอเขาได้นะคะให้แบบเฉพาะเจาะจงจริงๆนะคะแล้วก็ให้ชัดเจนจริงๆอย่าขอลอยๆนะเดี๋ยวก็จะบอกเอ๊ะทำไมขอไม่ได้ขอลอยๆนั่นเองนะคะก็ฝากประมาณนี้นะคะเคล็ดลับของในชาวราศีกันย์เป็นอีกหนึ่งราศีที่เดือนตุลาคมเบาๆสบายๆนะคะราบรื่นดีค่ะสวัสดีค่ะ